โอ้ น่ากิน อ่ะ เสร็จแล้ว อร่อย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ท่าวุ้งอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี พามากินก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังในท่าวุ้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ร้านนี้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟ ลุงจั๊ว นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงจั๊วเปิด 11 โมง ถึง 4 โมงเย็น เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันจ้า
เปิดทุกวัน
ยกเว้นมีธุระ
ยกเว้นมีธุระ
จ้ะ
คนไหนลุงจั๊ว
นอนติดเตียง
อ๋อ ลุงจั๊วนอนอยู่ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ
มีหมูมีเย็นตาโฟ
เอามีหมูมีเย็นตาโฟ ผมเอาอะไรนะเมื่อกี้แนะนำอะไรนะ บะหมี่เกี๊ยว อ่ะ ผมเอาบะหมี่เกี๊ยว นี่ร้านนี้เขาเรียกตั้งอยู่ใน หน้าตลาดสดท่าวุ้งเนาะ นี่อันนี้เป็นตลาดสดท่าวุ้ง เป็นชุมชนเก่าแก่นะครับดู ตึกยังเป็นตึกไม้อยู่ ตึกยังเป็นตึกไม้อยู่เลย เก่าแก่มาก ก็คือ ถ้าการเดินทางนะครับ ขับมาจากลพบุรี มาท่าวุ้งแล้วเจอซ้ายมือจะเป็นอำเภอท่าวุ้งขับมาจอดหน้าอำเภอได้ แล้วก็เดินลงมา เดินนี่อันนี้ของผม นี่เป็นอะไรครับ หมู
หมู หมูสับ
สับอ๋อหมูสับ
จ้ะ
อ๋อ นี่ชามนี้ของผม ปกติขายชามเท่าไหร่ปะ
ก็ธรรมดา40
ธรรมดา40โอเค ราคาดี นี่อันนี้ชามนี้ของผม เป็นบะหมี่เกี๊ยว โอ้ น่ากิน อ่ะ เสร็จแล้ว เสิร์ฟพร้อมรับประทาน มาได้แล้วครับ นี่ บะหมี่เกี๊ยว หมูสับ หมูแดง บะหมี่เกี๊ยวลุงจั๊ว มาชิมกัน อยู่ท่าวุ้ง ชิมน้ำซุป ชิมน้ำซุป น้ำซุปอร่อย น้ำซุปอร่อย ปรุงตามสไตล์เลย พริก1ช้อน ส้ม1ช้อน แค่นั้นแหละ นี่พริก1ช้อน ก็น้ำส้ม1ช้อน อุ้ย ส้มแบบนี้ชอบเลย นี่ โอ้ย ส้ม ชอบ โอเค ดู เพิ่งได้มาชิม เพิ่งได้มาชิม นี่ เป็นเกี๊ยวหมูนะครับดู นี่เป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่เหลือง แล้วก็เป็นเกี๊ยวหมู น่ากิน น่ากิน โอ้ ดู อันนี้แถมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แถมดู อุ้ยอันนี้เล้งเขาเรียกอะไรนะขาใช่ไหม
ใช่ขาตั้งค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
ขาตั้ง
ขาตั้ง อ๋อนี่ อ๋อเล้งยีแบบโอ้ดู น่ากินมาก นี่นะกินบะหมี่กันบะหมี่กัน โอ้ อร่อย มาซ้ำแน่นอน อันนี้บะไอเกี๊ยวหมู เราอยู่ที่ไหนมาเนี่ยอยู่นี่ <laughs> ไม่เคยมากินนะ อร่อย นี่ เมื่อวานไปเดินงานกระท้อนมาไม่งานกระท้อน งานฤดูหนาว ได้พาสปอร์ตมา เป็นพาสปอร์ตลพบุรีอันนี้นะมันน่าจะกลับด้านอยู่ อันนี้ออกแบบโดย คนคิดค้นปอปานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป นี่ เดี๋ยวคือมีจำกัดเห็นในงานกระท้อนไปดูเอ้ยในงานฤดูหนาวไปดู อันนี้เป็นของลพบุรีถ้าเกิดเขาไปเขาเรียกอะไรนะ ไปที่ไหนอย่างไปสิงห์บุรีก็จะเป็นพาสปอร์ตสิงห์บุรีในนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนหนังสือโน้ตเป็นเหมือนหนังสือโน้ตนะครับ สื่อโน้ตทั่วไปนี่เดี๋ยวผมจะ เวลาผมไปกินที่ไหนผมจะบันทึกลงนี่ว่าไปกินร้านไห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 น จะบันทึกว่าไปนี่วันนี้นี่ ถ้าที่ร้านมีตาปั๊มผมจะปั๊มเหมือนเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเป็นพาสปอร์ต เริ่มวันนี้เลยเริ่มวันนี้เลยเดี๋ยวให้ ร้านลุงจั๊วเดี๋ยวปั๊มให้ด้วยเผื่อไม่ปั๊มก็เขียนอะไรก็ได้สักอย่างนึงอ่ะ นี่เดี๋ยวสิ้นปี669ปีนี้68ใช่ไหมเดี๋ยวสิ้นปี69ช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะมาทำคลิปว่าเล่มนี้บันทึกที่ไหนบ้างเดี๋ยวจะไปทั่วประเทศถ้ามีโอกาสนะพาสปอร์ตลพบุรีโอเค หมูแดง อร่อย อร่อย อันนี้มันเป็นอะไรเป็นขาตั้ง เป็นนี่อุ้ยเป็นเหมือนเอ็นเป็นเหมือนกระดูกใช่ไหม นี่เหมือนกระดูกโอ้โหนี่ดูดิ น่ากิน เหมือนกระดูก ร้านนี้อร่อย มาซ้ำแน่นอน เดี๋ยวเอาสติกเกอร์มาให้ด้วยพอดีว่าสติกเกอร์หมด เดี๋ยวมาให้ กำลังสั่งทำอยู่ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากแวะ มาอุดหนุนที่ร้าน ลุงจั๊ว ที่ท่าวุ้งหน้าตลาดสดท่าวุ้งลพบุรีแล้วก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนที่ร้านแซ่บเลยลพบุรีส้มตำและก้อยซอยจุเป็นร้านแอดมินเองอยู่ซอยวัดถนนแคขับเข้าซอยไป300 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือโอเคขอบคุณมากครับ